เฮาจังเข้าไปบัดที่นี่ เอาคลิปนี้ก็ซับนี่ละค่ะยาวแล้ว เพื่อนๆเพิ่นสิเบื่อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ดีใจนำผู้อันขายปานใดก็สร้างถ้าเฮาบ่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน มันก็บ่มียอดวิวบ่มียอด อันนี้คือเก่ามันก็เงียบคือเก่าเนาะสังเกตแม่อมอนเพิ่นก็สิมาหาเฮาเนาะติดตามเรา เพิ่นก็สิมาหาเฮาเนาะติดตามเราเฮาจังเข้าไปบัดที่นี่ เอาคลิปนี้ก็ซับนี่ละค่ะยาวแล้ว เพื่อนๆเพิ่นสิเบื่อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ดีใจนำผู้อันออกสวยแล้วเนาะวันพุธที่26บ่เฮ้อมื้อนี้26เด้เนาะออกมาสวนคือเก่าล่ะพี่น้องฝนตกเมื่อวานนี่ออกมาเบิ่งสวนว่ามันเป็นจังไดให้เฮาขยายกลุ่มเป้าหมายนี่นะก็คือเฮาเข้าไปทักทายกับเพื่อนแต่ละกลุ่มละกลุ่มแล้ววันที่นี่เพื่อนตามเพื่อนบ่ก็บ่ตามมาดอกสิมีคนใหม่คนที่เฮาบ่ได้ติดตามมาติดตามเฮาสังเกตเบิ่งโลดเนี่ยม่อนสังเกตเบิ่งอยู่ แต่ว่าเพิ่นกับนี่แหละเพิ่นจึงว่าให้คุณขยายกลุ่มเป้าหมายคือเพื่อนเก่าๆเฮาก็มีปฏิสัมพันธ์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามาเป็นกำลังใจเห็นบ่ว่าสิโพสต์หยังลงบ่ว่าสิลงหยังไปก็เขามาให้กำลังใจดีดีลองมึงแล้ว ที่ว่าลงคลิปไปลงไปไว้หลายๆเลยไปตอบช่วงเดียวตอนค่ำตอนสินอนเนาะก็มีมาอยู่แต่ว่าบ่เกินสิยากมื้อนั้นเฮามีงานเฮาก็ต้องเฮ็ดงานซะก่อนเนาะแล้วเฮาว่างมอนเด้อแม่อมรศรีมงคลคุณ AI ก็ได้ หางานส่งขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะขอบคุณถอดยอดต้นไม้ต้นไหลเฮาได้น้ำฝนแล้วก็มีชีวิตชีวาเนาะพี่น้องลองมึงแล้ว ที่ว่าลงคลิปไปลงไปไว้หลายๆเลยไปตอบช่วงเดียวตอนค่ำตอนสินอนเนาะก็มีมาอยู่แต่ว่าบ่เกิน10พี่น้องบางเที่ยก็บ่ฮอด15คนหรือว่า6-7คนนี่แหละคันถ้าสมมติว่าเฮาลงไปแล้วเฮาก็ไปคอมเมนต์ตามคอมเมนต์ตามเพื่อนไป ไม่เลื่อนผ่าน เห็นเพื่อนมา AI เพิ่นสิดันให้เพื่อนมาใหม่ๆมาหาเฮาสมมติว่าเฮาติดตามสิเฮากดติดตามเพื่อนเพื่อนจังซี่ติดตาม แต่ว่าผู้เฮาติดตาม ออกมาทักทายยืนยันตัวตนกับคุณ AI ค่ะ ช่องแม่อำถอดยอดต้นไม้ต้นไหลเฮาได้น้ำฝนแล้วก็มีชีวิตชีวาเนาะพี่น้อง น้อง <laughs> คอมเมนต์เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์เนาะบ่ต้องไปแพงดอกคอมเมนต์นะพี่น้อง แค่กดไลค์กับกดคอมเมนต์นะ ให้เฮาขยายกลุ่มเป้าหมายนี่นะ ก็คือเฮาเข้าไป ทักทายกับเพื่อนแต่ละกลุ่มละกลุ่ม แล้ววันที่นี่เพื่อนยากมื้อนั้น เฮามีงานเฮาก็ต้องเฮ็ดงานซะก่อนเนาะ แล้วเฮาว่าง ออกมาทักทายยืนยันตัวตนกับคุณ AI ค่ะ ช่องแม่อำลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยม่อนลองเบิ่งเหรอแต่ว่าแม่ม่อน บางมื้อก็บ่ได้เข้าไป เยี่ยมเพื่อนนั่นก็คือ ต้นไม้ต้นไหลเฮาโอ้ยปรากฏว่า ถอดยอดขาวจูนพูนจังต้นมักนาวต้นมะกรูดเนาะพี่น้องคุณต้นส้มผู้ หลายปานใดก็สร้างถ้าเฮาบ่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน มันก็บ่มียอดวิวบ่มียอด อันนี้คือเก่ามันก็เงียบคือเก่าเนาะสังเกตแม่ม่อนยากมื้อนั้น เฮามีงานเฮาก็ต้องเฮ็ดงานซะก่อนเนาะ เฮาว่างขึ้นชำระเด้อพี่น้องผู้ขึ้นชำระแล้ว ดีใจนำเงินบนอากาศเนาะ สู้ๆไปค่ะเป็นกำลังใจให้กันค่ะเอาคลิปนี้ก็ไว้สักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามาเป็นกำลังใจเห็นบ่ว่าสิโพสต์หยังลงบ่ว่าสิลงหยังไปก็เขามาให้กำลังใจดีดี นี่แหละเพิ่นจึงว่าให้คุณขยายกลุ่มเป้าหมาย คือเพื่อนเก่าๆเฮาก็ มีปฏิสัม ไม่เลื่อนผ่าน เห็นเพื่อนมาอยู่ดอกว่าผู้เฮาติดตามใหม่แต่ว่ามันมีหน่อยเนาะ แต่ AI เพิ่นสิดันไผเพื่อนใหม่มาหาเฮา บอกง่ายๆว่า นี่ก็คือไอ้ที่นั่งเบ้าอยู่นี่ก็คือต้น ลำไยเนาะนี่ข้างหลังนี่ ต้นลำไยกับต้นละมุดลองมึงแล้ว ที่ว่าลงคลิปไปลงไปไว้หลายๆเลย ไปตอบช่วงเดียวตอนค่ำตอนสินอนเนาะ ก็มีมาอยู่แต่ว่าบ่เกินสิมาอยู่ดอกว่าผู้เฮาติดตามใหม่แต่ว่ามันมีหน่อยเนาะ แต่ AI เพิ่นสิดันไผเพื่อนใหม่มาหาเฮา บอกง่ายๆว่าพี่น้องบางเที่ยก็บ่ฮอด15คนหรือว่า 6-7 คนนี่แหละคันถ้าสมมติว่า เฮาลงไปแล้วเฮาก็ไปคอมเมนต์ตามคอมเมนต์ตามเพื่อนไปเพิ่นก็สิมาหาเฮาเนาะ ติดตามเรา นี่ก็คือไอ้ที่นั่งเบ้าอยู่นี่ก็คือต้น ลำไยเนาะนี่ข้างหลังนี่ ต้นลำไยกับต้นละมุดมา AI เพิ่นสิดันให้เพื่อนมาใหม่ๆมาหาเฮา สมมติว่าเฮาติดตามสิเฮากดติดตามเพื่อนๆจังซี่ ติดตามแต่ว่าผู้เฮาติดตามลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แม่อมรลองเบิ่งแล้ว แต่ว่าแม่อมรบางมื้อก็บ่ได้เข้าไปเยี่ยมเพื่อน นั่นก็คือยาก มื้อนั้นเฮามีงานเฮาก็ต้องเฮ็ดงานซะก่อนเนาะ แต่เฮาว่างยาก มื้อนั้นเฮามีงานเฮาก็ต้องเฮ็ดงานซะก่อนเนาะ แต่เฮาว่าง นี่ก็คือไอ้ที่นั่งเว้าอยู่นี่ก็คือต้นลำไยเนาะ นี่ข้างหลังนี่ ต้นลำไยกับต้นละมุด นี่ก็คือไอ้ที่นั่งเว้าอยู่นี่ก็คือต้นลำไยเนาะ นี่ข้างหลังนี่ ต้นลำไยกับต้นละมุด นี่ละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ มอนเด้อ แม่อมรศรีมงคล คุณ AI ก็ได้ หางานส่ง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ขอบคุณมอนเด้อ แม่อมรศรีมงคล คุณ AI ก็ได้ หางานส่ง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ขอบคุณ เฮาก็เบิ่งกันพี่น้อง ซ่อยดันกัน เฮาสิไปรอให้แต่ AI ดันเฮา เฮาบ่แม่นคนดังเนาะ เฮาช่องน้อยๆ เฮาก็ต้องดูแลกันเนาะพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์ เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์เนาะ บ่ต้องไปแพงดอกคอมเมนต์นะพี่น้อง แค่กดไลค์กับกดคอมเมนต์นะ นี่ละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ มา AI เพิ่นสิดันให้เพื่อนมาใหม่ๆมาหาเฮา สมมติว่าเฮาติดตามจั่งซี้ เฮากดติดตามเพื่อนๆจั่งซี้ ติดตาม แต่ว่าผู้เฮาติดตามกดหัวใจให้เนาะ นี่ก็คือการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน มีปฏิสัมพันธ์ดีจริงๆค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แม่อมรลองเบิ่งแล้ว แต่ว่าแม่อมรบางมื้อก็บ่ได้เข้าไปเยี่ยมเพื่อน นั่นก็คือลองเบิ่งแล้ว ที่ว่าลงคลิปไปลงไปไว้หลายๆเลย ไปตอบช่วงเดียวตอนค่ำตอนสินอนเนาะ ก็มีมาอยู่ แต่ว่าบ่เกินสิยาก มื้อนั้นเฮามีงานเฮาก็ต้องเฮ็ดงานซะก่อนเนาะ แต่เฮาว่างเฮาก็เบิ่งกันพี่น้อง ซ่อยดันกัน เฮาสิไปรอให้แต่ AI ดันเฮา เฮาบ่แม่นคนดังเนาะ เฮาช่องน้อยๆ เฮาก็ต้องดูแลกันเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็บ่ฮอด 15 คนหรือว่าหกเจ็ดคนนี่แหละ คันถ้าสมมติว่าเฮาลงไปแล้ว เฮาก็ไปคอมเมนต์ตามคอมเมนต์ตามเพื่อนไป เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เห็นบ่ว่าสิโพสต์หยังลง บ่ว่าสิลงหยังไปก็เข้ามาให้กำลังใจดีดี นี่แหละ เพิ่นจึงว่าให้คุณขยายกลุ่มเป้าหมาย คือเพื่อนเก่าๆ เฮาก็มีปฏิสัมพันธ์ นี่ละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ นี่แหละเพิ่นจึงว่าให้คุณขยายกลุ่มเป้าหมาย คือเพื่อนเก่าๆเฮาก็ มีปฏิสัมพันธ์เพิ่นบ่ก็บ่ตามมาดอกสิมีคนใหม่คนที่เฮาบ่ได้ติดตามมาติดตามเฮาสังเกตเบิ่งโลด เนี่ยม่อนสังเกตเบิ่งอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ ถอดยอด ต้นไม้ต้นไหลเฮาได้น้ำฝนแล้วก็มีชีวิตชีวาเนาะพี่น้อง ต้นไม้ต้นไหลเฮาโอ้ยปรากฏว่า ถอดยอดขาวจูนพูนจังต้นมะนาวต้นมะกรูดเนาะพี่น้องคุณต้นส้มผู้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่เขามาเป็นกำลังใจเห็นบ่ว่าสิโพสต์หยังลงบ่ว่าสิลงหยังไปก็เขามาให้กำลังใจดีดี นี่ล่ะออกสวยแล้วเนาะ วันพุธที่26บ่เฮ้อมื้อนี้26เด้เนาะ ออกมาสวนคือเก่าล่ะพี่น้องฝนตกเมื่อวานนี่ออกมาเบิ่งสวนว่ามันเป็นจังใด นี่แหละเพิ่นจึงว่าให้คุณขยายกลุ่มเป้าหมาย คือเพื่อนเก่าๆเฮาก็ มีปฏิสัมพันธ์เฮาก็เบิ่งกันพี่น้องช่วยดันกัน เฮาสิไปรอให้แต่ AI ดันเฮาเฮาบ่แม่นคนดังเนาะเฮาช่องน้อยๆเฮาก็ต้อง